ผู้คนต่างกระหายสิ่งที่มหัศจรรย์ที่อยู่เหนือเหตุผล ยิ่งลึกลับเท่าไหร่ ก็ยิ่งกระตุ้นความใคร่รู้เท่านั้น ตรวจดูดีแล้วใช่ไหมล่ะ เออ ฉันดูดีแล้วล่ะ ในหมวกไม่มีอะไรเลย ว้าวสุดยอดเลย ทำได้ยังไงนะ่ะ ในระหว่างการแสดงสั้นๆนั้น นักมายากลต้องทำลายกำแพงระหว่างความเป็นจริงและสิ่งลวงตา และให้ผู้ชมได้เห็นโลกในอีกด้านหนึ่ง
เฮ้ย เราหนีผิดแล้ว ฉันสั่ง apple cider ไปชัดๆ
เมื่อกี้คุณพูดเองนะว่าขอไวน์ที่ดีที่สุดในร้านน่ะ คุณเมาแล้วล่ะ
เฮ้ย อย่ามาตลกนะ คิดว่าฉันจำไม่ได้หรือไงว่าสั่งอะไรนะ
<laughs> เอาละคุณลองดูอีกทีสิ ว่าในแก้วคุณคืออะไร
ใช่ นี่แหละ กลิ่นหอมของแอปเปิล อะไรเนี่ย ฉันสาบานได้นะว่าเมื่อกี้นี้ ฉันน่ะ
ในสายตาของคนส่วนใหญ่แล้ว มายากลก็เหมือนกับปาฏิหาริย์ แต่นักมายากลอย่างพวกเราชอบที่จะได้ยินว่า ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ก็เหมือนกับมายากลมากกว่านะ Genshin Impact